อะไรครับอะไรแม่
ไปเสียบอลมา
เล่นพนันบอล
อ่าพนันมาพนันมาแบบมาแม่เนี่ยเขาจะขอนิ้วก้อยไม่มีเงินให้เขา สองหมื่น
ฮะ ความประทับใจของเราที่มีต่อสวนกุหลาบโอ้โห มึงงัดประตูลงหน้าต่างโรงเรียนนี่นับไหม
หน้าต่างโรงเรียนนี่ก็
หน้าต่างตึกยาวเนี่ยมันงัดหน้าต่างตึกยาวหนีเรียน
ใช่พี่
แม่รู้ไหมมันงัดหน้าต่างโรงเรียนตึกยาวอาคารที่เป็น โบราณสถานของไทย
ไม่รู้ค่ะ
หนีเรียนอ่าละแม่เดี๋ยวฟังมันเล่าอ่ะเล่าให้แม่ฟังดิ
ไม่รู้
ก็ตอนนั้นอยู่ชุมนุมพี่ชุมนุมคือชุมเพื่อนคือชุมอนุรักษ์
อ่า
ก็อยู่ตึกยาว แล้วเราเนี่ยก็เพื่อนเพื่อนกลุ่มเราก็จะไปข้างนอกกันแล้วก็คือไปไหนไม่ได้แล้วเพราะว่าหาทางออกไม่เจอ
อืม
เพราะอาจารย์ก็รู้ว่ากั้นนู่นกั้นนี่อะไรเงี้ย
แต่ช่วงเวลาเรียนใช่ไหมเออ
ใช่ครับใช่ แล้วเพื่อนเนี่ยเขาก็เลยงัดตรงอ่า อ่าหน้าต่างอ่ะตรงห้องชุมนุมเราอ่ะ
อ่า
ห้องชุมนุมเราอ่ะ ชุมนุมเรามันจะปิดทึบไงมันก็จะเห็นกันงัดได้
เออ
แค่เองแล้วงัดเสร็จก็
เอาแล้วไม่มีลูกกรงเหล็กเหรอไม่มี
มีครับ
งัดด้วย
ครับ
<laughs> หนีไปไหน กินเหล้าเหมือนเดิม
เปล่าหนีไปตีนุกพี่
แม่แม่เบิร์นไม่ฟังความดีลูกเลยแม่ไม่อยากฟังเลย <laughs> ครับแต่ต่างตึกยาก ถ้าถ้าแม่เป็นครูแล้วลูกทำอย่างเงี้ยแม่จะทำยังไง ตีไหมหรือว่าสั่งสอนหรือหักคะแนน
ก็สมัยก่อนก็มีการตีก็ต้องตีใช่ไหมสมัยก่อนมันก็ต้องตี
อ่า
แต่เด็กพอตีมากๆที่มันจะดื้อไม้นะมันมันเข็ดกับไม้อะไร
อ๋อเลยฮะ ไอ้โฟกที่ดื้อไม้ไหมแม่หรือไม่เคยตีมัน
ก็ที่บ้านก็ไม่ค่อยได้ตีลูกนะไม่เคยตีลูกเลยนะ
อืม เพราะที่บ้านเป็นเด็กดีใช่ไหม
ก็ ไม่รู้แต่มามักจะถ้าเขาทะเลาะกับน้องเขาก็จะบอกเขาว่าทำไม่ดีนะก็จะคือ ให้ให้เขาแบบไม่ไม่ค่อยตี
สอนอย่างเดียวเน้นสอนให้ให้สำนึก
สอนอย่างเดียวบอกเอออย่าทำน้องอย่าทำอะไรเล่นนะมันไม่ดีอะไรเงี้ยก็จะนั่นถ้าทำอีกก็จะถูกตีนะอะไรเงี้ยก็เหมือน
สำนึกไหม ทั้งทั้งที่บ้านทั้งที่โรงเรียนโดนตีแล้วโดนตีแล้วสำนึกตัวไหมตอนนั้นตอนนั้น มันเป็นวัยรุ่นมันห้าวใช่ไหม
ไม่อะพี่ ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่พี่
เออ คราวนี้พอจบไปแล้วเนี่ยมึงโตแล้วเนี่ยมึงย้อนกลับไปมองตัวเองเนี่ย เหี้ยไหม
เครียดพี่ ทำทำไมวะ
เช่นอ่ะมันไอ้สองอย่างมันยังน้อยมีอะไรอีกความเร็ว
ความเร็วเกี่ยวที่ไหนโรงเรียนอะพี่
เออที่โรงเรียนสมัยเรียนสมัยเรียนเนี่ย ยกพวกตีกันใช่ไหม
ใช่มีพี่
เฮ้ย ยังไงยังไงยังไง
ยกพวกติดกันก็คือ
ตีใคร
เราอะไม่ได้ยกเราไม่ได้ตีเขาหรอกแต่เขามาหาเรื่องเราเป็นเด็กพาณิชย์
อืม อ่า เอ้ยไม่ได้เอ่ยชื่อเป็นเด็กพาณิชย์แห่งหนึ่งเออ
อ่าไปที่แห่งหนึ่งใกล้ๆโรงเรียนเราเลย
เออ เออ
อ่าสาวเขาอะเราก็เหมือนว่าชอบเราเราก็คุยกัน
อ่า
แต่ฝั่งนู้นเขาว่าแบบเหมือนแบบว่าหึง
เออเจ้าถิ่นมึงมาจีบโรงเรียนกูได้ไงวะเออ
อ่า ใช่เผอิญก็ก็เลยแบบ นัดกัน นัดกันหลังโรงเรียนที่จะเป็นอ่า รอนหนึ่งอะครับพี่
เออ
แล้วเราก็มีใช่แล้วเราก็เรียกพรรคพวกเราเพื่อนๆเราแล้วก็มีรุ่น
โซนนู้นเออ อาจารย์รู้ไหม
รู้ครับ
อาจารย์อาจารย์ว่าไง
อาจารย์ก็
ไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยชื่ออาจารย์ว่าไง
อาจารย์เขาก็เตรียมตัวให้เราอยู่แล้ว เตรียมอุปกรณ์เตรียมตำรวจให้เราอยู่แล้ว
อ๋ออาจารย์เตรียมอุปกรณ์เตรียมไม้เตรียมอะไรไปให้แล้วเตรียมตำรวจไปด้วย
ใช่ ก็เตรียมไว้เผื่อเราสู้ไม่ได้ก็ก็ก็ต้อง
ไม่อาจารย์บอกบอกเราว่าไง
บอกว่าก็ไปเลย
ลูกผู้ชายนะ
ใช่ครับ
บันท้าเราต้องใช่ไหม
ใช่ครับ
เด็กสวนไม่ยอมใครอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อาจารย์ไม่ห้ามเลยเหรอ
ไม่ห้ามครับสนับสนุน
อาจารย์ก็ผู้ชายเหมือนกันเข้าใจเออแล้วผลเป็นไงผล
ใช่ ผลคือมีเพื่อนคนหนึ่งไอ้หยอยเนี่ยเผอิญเขารู้จัก
อืม
กับไอ้หัวโจกฝั่งโน้น
อืม
คือเขาอยู่ที่เดียวกันตรงไม่ขวาง
อ๋อไม่มีการเตือน
เขาเลยเคลียร์กันลงตัว ไม่มีการตีกันแล้วตำรวจมาอาวุธเพียบทิ้งหมด ทิ้งองค์เจ้าพระยาหมด
มีอะไรอีกมีอะไรอีก เรื่องเร็วๆมีอะไรอีก
ส่วนใหญ่ก็ ก็เป็นโรงเรียนพี่ส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนมากกว่า
อ่านี่ดีกว่าแม่ มีเรื่องถึงแม่เลยถึงบ้านเลย ที่ต้องเสียตังค์ จำได้ไหมแม่มันไปขโมยอะไรมา
จำได้ โอ้มันเมา มันไปหักไอ้ หัว รถเบนซ์
เอาสมัยนั้นเออใช่ใช่เขาชอบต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 าเบนซ์กันเออ
ไปอ่าสกัดเบนซ์ ทีแรกไม่รู้หรอกที่บ้านเอ๊ะทำไมมีหัวรถเบนซ์เยอะมากเลย
<laughs> เยอะมากเลยเหรอ
เยอะพี่เป็นสิบอะ
อ่าแม่ก็ไม่รู้เออนึกว่ามัน
ไม่รู้เสร็จแล้วก็งั้นมาก็พอดี เขามากับเพื่อนเพื่อนบอกเนี่ยมันแต่มันเมามานะมันบอกว่าไปหักหัวรถเบนซ์เนี่ยเขาคิดสองพัน
อืม
เลยต้องจ่ายเข้าไปสองพัน
แม่รู้เลยคันนี้อ๋อไอ้หัวรถเบนซ์เยอะๆที่ได้มาเนี่ยลูกไปขโมยเอง
เราก็ไม่รู้ไงว่าเอ๊ะมันมาจากไหน
มารู้มารู้วันนี้เองใช่ไหม
มันรู้วันที่มันเสียสองพันนั่นแหละ
ไม่ต้องต้องยอมจ่ายเหรอ
ก็ต้องยอมจ่ายเข้าไปอ่ะ
แล้วมันดุลูกไหม
ก็ไม่ดูก็ว่าเขาก็เขาขึ้นมาก็ว่าเนี่ยให้ทำให้ทำเรื่องเสียเงินเห็นไหม
อ่า
ก็ไม่ก็ไม่ดูก็ว่าเขาเฉยๆว่า ทีหลังก็อย่าไปทำอย่างนี้อะไรอีก
อืม
แต่เขาก็ไม่ทำอีก
เชื่อไหม
เชื่อพี่
ไม่ทำหยุดไม่ทำเลย
ทำแล้วพี่
ให้เพื่อนขโมยแทน หรือไง
แต่ตอนนั้นคือที่ตบอะตบให้เพื่อนด้วย
<laughs>
เพื่อนอยากได้อะใจไม่กล้าเพื่อนน่ะไม่เหมือนเราไง
เออ เออตบให้เพื่อนด้วยแล้วพอแม่ดุปุ๊บก็ให้เพื่อนตบให้เรา
ใช่ คือแม่เสียตังค์อะพี่
เออ
เราก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า
มันเรื่องแล้วมันเรื่องถึงบ้านด้วยซึ่งปกติเรื่องเร็วๆจะไม่ถึงบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แม่มีไหมเรื่องอย่างเงี้ยที่ถึงบ้านแม่
มี
<laughs> อะไรครับอะไรแม่
ไปเสียบอลมา
เล่นพนันบอล
อ่าพนอนมาพนอนมาบอกมาแม่เนี่ยเขาจะขอนิ้วก้อยไม่มีเงินให้เขา สองหมื่น
<coughs> ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ
สองหมื่น
อ้าวแล้วแม่ทำไงโอ้โห
จ่ายก็เข้าไปสองหมื่น
ใจอีก ไม่ดูอีกหรือว่าดูเฉยๆดูก็ยังดูอยู่เหมือนเดิม
ก็ไม่ก็ไม่ก็บอกก็บอกเนี่ยไม่หาเรื่องเสียเงินอีกแล้วแค่นั้นแหละ
อืม ถ้าเกิดวันนั้นแม่ไม่มีเงินทำไงอ่ะ
ก็ พอดี มันมีเงินของเราที่เราที่เราสะสมไว้อยู่แล้วไงเราเก็บสะสมของเราอยู่ไว้แล้วว่า
อ๋อ
ตอนนั้นก็เก็บสะสมไว้อะไรไว้เงี้ยก็
สองหมื่น
สองหมื่น
เข็ดไหม ฮะเข็ดไหม
ไม่พี่
<laughs> แม่บอกมันไม่เข็ด <laughs> ยังเล่นอีกอย่างนั้นเลยเหรอ
แต่นั้นเราก็ไม่รู้นะเพราะเราก็เขียนทำไมเราก็บอกเราไม่มีเงินเสียเสียอะไรเลยนะ
อ่าทีนี้ก็สุดท้ายแล้วไม่ไม่ให้อีกแล้ว
สมัยสมัยก่อนสองหมื่นเยอะนะเยอะมากนะไม่ใช่ไม่เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ ใช่ มึงเร็วมากอ่ะ
ตอนนั้นทองบาทสี่พันเองนะ
แปดร้อยมั้งหรือสี่พันสี่พัน
พันกว่าบาทตอนนั้นขึ้นพันพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทขึ้นมาพันกว่าบาท
อ่า
เขาบอกถ้าไม่เสียเงินให้เขาเขาจะขอนิ้วก้อย
ไม่เข็ด
ไม่แค่เลย
เล่นอีกแต่ไม่ให้แม่รู้แล้วคันนี้ โอ้โห
เล่นน้อยลงไง
<laughs> อาจารย์อะไรที่เป็นไม้เบื่อไม่เมา ฝ่ายปกครองอ่ะเจอว่าไอ้นี่มึง มีไหม
อาจารย์เรื่อยๆไม่เหมือนไม่เมา
เออโดนโดนตีบ่อยที่สุดอะนอกจากอาจารย์ไพโรจน์แล้วมีใครอีก
ไม่มีนะพี่ส่วนใหญ่ก็ผมก็หวัดดีอาจารย์อาจารย์ก็รักผมทุกคนเลยนะ
ฝ่าย อ้าวก็เราโดนแต่อ๋อเราไม่ค่อยเรียกโดนตอนนี้ทันใช่ไหม
ใช่
<laughs> การพนันในโรงเรียนอ่า
ก็จะมีทอยเส้น
ถอยเส้นอ่าเสียบโบ
เสียบโบ เล็บตุย
เล็บตุย
หัวก้อย
หัวก้อย
แล้วตอนของเรารุ่นตอนผมมห้าจะมีบอลบอลโลก
เออ
เยอรมันมังกาเลียซอคอฟ
เออก็แทงบอลออกออกกันเองออกราคากันเองออกไอ้เขาเรียกว่า
ใช่ ใช่
ทำเป็นตัวให้ตีอะ
ใช่
ใบละร้อยสมมตินะ
ใช่
ใครเตะก่อนใครเคลียร์ก่อนประมาณนั้น
เมื่อก่อนมัน ครึ่งลูกเองพี่มันไม่มี
อ๋อ
เมื่อสมัยนี้แล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันครึ่งแค่
เราออกราคากันเอง
แค่เสมอชนะแล้วต่อราคาเอง
เออแล้วใครเป็นเจ้า
สมัยก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้ ก็
เพื่อนเพื่อนเป็นเจ้าแต่เราเป็นคนแทง
ใช่เพื่อน
เราแทงน้อยลงไม่ให้แม่เดือดร้อน
ใช่
<laughs> ไม่ต้องเสียนิ้วก้อย <laughs> นะ
ตอนนั้นเขามีเงินเก็บเยอะ
อ๋อก็เลยได้ใจได้ใจ
ไม่ได้ใจพี่มันก็เราก็คิดว่าการลงทุนนะพี่
<laughs>
ทำเป็นการลงทุน
แม่แม่ภูมิใจไหมจากเด็กเด็กคนหนึ่ง ที่ค่อนข้างเกเรทุกทุกวันเนี้ย มันโตมาจนบัดเนี้ย แม่จะอยากจะบอกว่าไง
สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเด่น